โอ้ ปลาดิ้นดีจังเลย มองอยู่ข้างบนนี่ชัดกว่า นั่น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 เตรียมเตรียม โอ้ตัวเล็กได้ปลาอีกแล้ว ตัวเล็กเก่ง อ้าวตัวใหญ่อ้าว อ้าว ปลาร้องลั่นเลยอ่ะ เนี่ยตัวเล็กตัวนี้กำลังวิ่งขึ้นมานี่ก็ได้ปลาอีกค่ะ เนี่ย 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 ตัวใหญ่นี่ไม่ได้ แต่ตัวเล็กนี่ไวมากเลยค่ะนี่ นี่ แต่ปลาตัวใหญ่กินยาก กินยากหน่อยเพราะว่าเขาตัวเล็ก เนี่ย แต่เขาไม่แย่งกัน โอ้นานเลยค่ะเนี่ย กดนานเลยค่ะนี่ ก้มอยู่นานเลย นั่น อยู่ทางนี้ มาแล้ว มาแล้วค่ะ นู่นปลาเล็กเป็นทิวตามฝั่ง เขาก็จะข้ามมาเลยค่ะ โอ้เสียงเครื่องตัดหญ้าเนาะคุณยายลืมปิด <laughs> ตรงนั้นก็จะมีปลาเยอะค่ะตรงนั้นน่ะ แต่อย่าฝันว่าเขาจะ จะจับได้ อ้าวอ้าวอ้าว นั้นปลาเยอะค่ะ นกการร้องลั่นบึงเลยวันนี้ น้ำไหล ทั้งตัวเงินตัวทองก็ออกมาโอ้ นกตัวเล็กทำไมทำท่าแบบนั้นล่ะ ได้ปลาได้กดนิ่งเลยค่ะ ก้มหัวนิ่งเลยตรงเนี้ย เนี่ย ไม่ขยับเลยค่ะเนี่ย นกเจ้าเนี่ย อยู่ท่าเดียวนานแล้ว ทำท่ากลัวอะไรเนาะ ปลาเต็มฝั่งค่ะวันนี้ เนี่ย <laughs> กินได้แล้วยกคอขึ้นได้แล้วนี่นกเจ้าตัวเล็กๆนี่เอาวิ่งเลย <laughs> กลืนปลาได้แล้ววิ่งเลยค่ะ บินเลยทันทีเลย เขาคุยอะไรกัน เอาตกใจปลาใหญ่ โอ้ ทางนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวเงินตัวทองก็ยังอยู่ แล้วนกก็เดินมาถึงแล้ว ตรงน้ำไหล มันจ้องอยู่กับตัวเงินตัวทองเลยค่ะ เนี่ยคุยกันนะ <laughs> คุยกันนานเลยค่ะ ทางใครทางเราเลยแยกกัน จ้องนานเลย <laughs> นี่ก็จ้อง ตัวนี้ก็จ้อง นู่นน่ะกลุ่มปลาอยู่ข้างหน้านู่นไปกินปลานู่น ดูค่ะปลานู่น นู่น ปลาตั้งเยอะตั้งแยะ มายืนจ้องหน้ากันอยู่ นู่นนะคะฝูงปลาเล็ก เต็มเลย มองลงไปอ่ะ เอาเดินใกล้เข้ามาแล้ว สอง ว่าไงสอง เอาเดินหน้าไปเลยค่ะ เอา เจ้าตัวเงินตัวทองอยู่ตรงนั้น เอา จริงเหรอจิกหางได้เหรอ เล่นหางได้เหรอ เอาตัวหนึ่งมาข้างหน้าเอา ยังไม่เคยเห็นนะคะยังไม่เคยเห็น จริงเหรอ ไม่นะ เราก็จะผ่านกันไป อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทั้งสองจ้องมองหาง เอาคุณยายได้คลิปนี้นาน เกินนะคะ อยากดูว่า ทั้งสองจะทำยังไงกับตัวเงินตัวทองนะคะนะ สุดท้ายเดินหนีเหรอ โอ้ปลา โอ้ตัวเงินตัวทองก็นิ่ง นกก็นิ่ง เอาอยู่ยังไงทีนี้เอา <laughs> อีกตัวหลบไปแล้วค่ะนกขาว นก โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นมาตรงไหน โอ้ จ้องกันเนาะเอา โอ้ โอ้ปลาหนุนค่ะ แยกกันแล้ว แยกกันแล้วแยกกันแล้ว ทั้งสองทั้งสามแยกกันไปแล้ว นู่นนะคะ เนี่ยค่ะตัวเล็กมากนี่นี่นี่ นี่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 ตัวเล็กมากค่ะ นี่นี่เต่า เนี่ย เขาไต่ขึ้นมาจากในบึงค่ะ เนี่ยตัวเล็กมาก เนี่ย สองตัวนี้ก็ยังไม่หนีไปไหน หันหลังให้กันอยู่ค่ะ ตรงน้ำไหลนะคะ นั่นนั่น พาเข้าไปดูปลาใหญ่ใกล้ๆค่ะนะ ตรงน้ำไหลลงนั่นค่ะนะ แต่ถ้าคุณยายไม่กลัวว่านกจะบินคุณยายก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆน้ำไหลแล้วค่ะ ดูค่ะดูปลาตรงนั้น นู่น เดี๋ยวคุณยายจะให้ดูชัดๆมันขึ้นมารับน้ำค่ะปลา ขึ้นมารับน้ำไหล น้ำไหล แล้วก็จะมีนกสองตัวอยู่ สองตัวก็ยังอยู่ค่ะ เชียร์ <laughs> เอาเท้าเชียร์ สีส้มจะสวย สีส้ม ที่บึงค่ะ ที่บึงใหญ่ น้ำไหลลงมาค่ะ ถึง ได้ปลาแล้วตอนนั้นได้ปลาแล้วค่ะนั่น เสียงตัวสีขาวร้องขู่เลยค่ะ เพราะว่าอีกตัวได้ปลา สีขาวขู่เขาเลย นั่น พอได้ปลาแล้ว <laughs> หันหน้าเข้าหากัน โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ บินในน้ำได้ด้วย <laughs> คุณยายไม่ทัน โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่ เอ้าปลา <laughs> ได้ปลาเลยค่ะทีนี้ เอ้า ไง ดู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 อ้าว เสียงเครื่องตัดหญ้าก็ยัง ดังอยู่ค่ะ ได้กินปลาแล้วค่ะ เอา โชว์แล้วโชว์ ตัวใหญ่ได้กินปลาแต่ตัวเล็กยังไม่ได้กิน เอ้า เอ้าไม่ได้กินเลยทีเนี้ย นั่น เหมือนไม่สนใจ ได้เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ กลืนไปแล้ว เดี๋ยวดูว่าเขาจะได้ปลาอีกไหม เอ้า ปลาหลุด <laughs> เออ จิกไปแล้วทำหลุด อู้ตัวเล็กทางโน้นก็ได้ปลาค่ะ ทางโน้นทางโน้นทางโน้นนู่น โอ้กล้องคุณยายไม่ถึง อ้าว ร้องดังมากเลย โอ้โห น้ำไหลลงไปค่ะ น้ำไหลเบาๆ แต่ก็จะมีนกมีปลามาอยู่ตรงนั้นค่ะ เป็นกลุ่ม แต่คุณยายก็ลงไม่ได้เพราะว่า นกหลายตัวอยู่ตรงนั้น ถ้าลงไปนกก็จะไม่ได้กินอาหาร กำลังกินอาหารค่ะ นู่นปลา ปลาก็ยังไม่ถอยขนาดสายแล้ว แต่ถ้ามาตอนเช้าจะเห็นเขาขึ้นเยอะค่ะ โอ้ย โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ บ้านคุณยายกับหลานๆ JR คุณยายจะตามไปหาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ